อันนี้ก็คือต้นเล็กๆที่เราจะเอามา เพาะ ต้นกล้านะคะ เลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยง เลี้ยงใส่แก้วไว้ ก็จะมีหัวเรียบร้อยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ก็คืออิเหนาตัวนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็เลือกต้นเล็กๆมาค่ะ มาเพาะไว้ นะคะ กระถางหนึ่งแล้วแต่เราจะใส่นะคะ จะใส่สองต้นสามต้น แล้วแต่ ว่าเราจะเพาะ ประมาณไหนนะคะ ใส่แก้วแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่เริ่มลงไว้แบบนี้นะคะ นี่เพิ่งเพิ่งปลูกเสร็จค่ะเนี่ย เพิ่งปลูกเสร็จเมื่อตะกี้นะคะเนี่ย เพาะไว้เยอะเลยค่ะ เยอะมาก ก็คืออิเหนานะคะ อันนี้คือที่เพาะต้นกล้าไว้ เนี่ยค่ะ นี่ก็คืออิเหนา นี่คืออิเหนานะคะ นี่ต้นกล้า นี่ไงคะ เพิ่งเพาะไว้เยอะเลยค่ะ เยอะมาก นี่ก็คืออิเหนานะคะ นี่คืออิเหนา เพิ่งปลูกได้ไม่กี่วันค่ะ เริ่มเริ่มแตกสีออกมาแล้วนะคะ อิเหนานะคะ สวยค่ะ ถ้าเป็นพุ่มเยอะๆจะสวยมากเลย อันนี้ก็คือบอนอิเหนานะคะ ที่เพาะต้นกล้าไว้เมื่อกี้นะคะ เนี่ยคืออิเหนานะคะ อันนี้เริ่มแตกกัดสีขาวแล้วค่ะ เนี่ยดอก ยังไม่ออกดอกนะคะ แต่ว่า สีมันเริ่มออกแล้วค่ะ เนี่ย นี่คืออิเหนานะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกดีๆให้โชคนะคะ ดู ให้โชคเหมือนกันนะคะ อันนี้ ปลูกดีๆให้โชคนะคะ คือพุ่มที่มันใหญ่นะคะ ใบใหญ่มาก นี่ค่ะ ใบใหญ่มากค่ะ อันนี้คือแบบ ต้นมาเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มโตแล้ว ก็เลยออกมาสวยนิดนึงนะคะ ใบจะสวยมากเลย นะดู แล้วก็ใหญ่มาก ใบใหญ่ พุ่มสวยเลยค่ะ เนี่ยถ้าหัวมันใหญ่นะคะมันจะแตกกอออกมาสวย เนี่ยค่ะกอของมัน นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่คืออิเหนานะคะ ต้นกล้าเยอะไว้ ต้นกล้าเพาะไว้เยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากต้นนี้นะคะ